อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้จะมา ดี ไอ วาย ซ่อมรถไถ ของเด็กนะครับ รถไฟฟ้าเด็ก นั่งคันนี้นะฮะ เป็นรถไถ สีฟ้านะครับ ตัวนี้มีอาการก็คือไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ ปุ่มกด เดินหน้าถอยหลังมันค้างมันแข็งมันไม่ขยับนะฮะ แต่ปุ่มอื่นนั้นกดได้ปกติ เนี่ยนี่คือปุ่มเปิดเพลงนะครับ ปุ่มแดงก็คือปิดเปิดเครื่องนะฮะ แล้วก็อันนี้คือช่องชาร์จไฟ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างใต้กันเลยนะครับ ว่าหลักการทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ตัวนี้จะมีมอเตอร์ให้หนึ่งข้างนะ เป็น มอเตอร์ตัวเดียวข้างขวานะครับ ขนาดหกโวลต์ อ่า ตัวนี้เราสามารถเสริมมอเตอร์ได้นะ อาจจะเสริมเป็นสองตัวนะครับ ขับหลังสองนะ ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นบอร์ดวงจรเสียงเพลงนะฮะ เสียงเพลงกับ ไฟกระพริบนะ ตัวนี้จะมีไฟด้วยนะ แล้วก็นี่คือการเดินสาย ใต้ท้องรถแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หกโวลต์นะฮะ จะอยู่ใต้นี้ ฉะนั้นรถคันนี้ก็จะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นแบบเด็กเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยขับเล่นนะ ไม่ไม่ไม่ปรูดปาดเท่าไหร่นะ มาเริ่มซ่อมตามอาการนะครับ ก็คือปุ่มเกียร์เดินหน้าถอยหลังกดไม่ลงนะ ก่อนอื่นเลยมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้หกโวลต์เนี่ยน่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะ ดูฝุ่นจับนะครับ แล้วก็คงไม่ได้ขับมาพักใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ได้ชาร์จไฟด้วยนะ ตัวนี้จะมีผ่านฟิวส์ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ก็ใช้แบตเตอรี่ ออกจากรถอีกคันหนึ่งนะครับหกโวลต์ อ่าลองนำมาใส่ดูก่อนนะฮะ ก็ไซส์เดียวกันก็ใส่ได้สบายนะครับ นะครับ เปิดเครื่องดูนะ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตัวปุ่ม เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็ยังเสียเหมือนเดิมนะ ต่อให้มีแบตเตอรี่แล้วกดยังไงก็ น่าจะเสียจริงๆนะ ครับ นี่นะ กดหลายรอบทดลองหลายรอบแล้วนะครับ อ่า มาเปิดเสียงเพลง นี่นะฮะ เสียงเพลง กดไปเรื่อยก็จะรันเพลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเพลงของเด็กน้อยนะ เพลงเด็กๆสนุกๆนะครับ อ่า แล้วก็มาถอดตัวปุ่มเกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังตัวปัญหาตัวนี้ออกมากดดูก็มีปัญหาจริงๆ กดไม่ลงนะครับ ก็ไปสั่งซื้อเกียร์กระปุกนะกระปุกเกียร์แบบนี้นะครับ เป็นคันโยกเดินหน้าถอยหลังดูสมจริงมากกว่า มาติดตั้งแทนที่นะครับ จะเป็นหกขาแบบนี้เลยคือใส่ได้พอดีช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้นะครับ หาซื้อได้ด้วยนะ ต่อสายเรียบร้อยก็เรามากดคันเร่งดูนะฮะ นี่ครับทำงานปกติแล้วเนาะ แต่ว่าระบบทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นเจ้าปุ่มแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแล้วเราจะเปลี่ยนสองอย่างนั่นคือแบตเตอรี่กับปุ่ม เกียร์เดินหน้าถอยหลังสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ก็มาเริ่มติดตั้งใส่น็อตเข้ากับที่เดิมนะ ใส่น็อตเรียบร้อยเรามา test กันอีกรอบนึงนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง นี่นะฮะโอ้โหแรงด้วยนะ เพิ่มความแรงด้วยแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ได้นะครับ กดเปิดเครื่อง ปุ่มสีแดงนี้ นี่มีไฟติดนะไฟข้างๆนี้สวยงาม แล้วก็ปุ่ม เปิดเพลงนะจะมีไฟคอยกระพริบตามจังหวะเพลงด้วยนะแบบนี้นะรถไถคันนี้นะครับ ลูกเล่นเยอะจริงๆ ก็ลองเกียร์ถอยหลัง นี่นะฮะโอ้โห โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการซ่อมรถไถหรือรถแบตเตอรี่เด็กคันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ